สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผม
เพิ่นเรียกว่าเข้าโรงเรียนเลข
ครับพามารับชมครับโค้งสุดท้ายครับพี่น้องชุดสรุปนะครับเนาะของอาจารย์ต้นเศรษฐีครับงวดวันที่หนึ่ง
<laughs> โรงเรียนเลข อ่านักเรียนมาดูเข้มโรงเรียนเนาะ
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับมารับชมรับฟังน้ำกันครับ
บ่แม่นบอกหวยบอกเบอร์บ่ว่าได้บอกเลขนี่นี่เรียนเลข
ค่ะ
กราบนมัสการครับปู
อ่า เนาะ มาเขาเรียกว่า ตัวเลขเราคิดได้ทุกคนเนาะเรียนเป็นทุกคนเนาะ
ครับ
เจ้าค่ะ
เออแต่ว่าเสื้อผู้ใดก็เสื้อแต่ว่าอาจารย์เสื้อโรงเรียนวัด
ครับ
เพราะว่าปู่เพิ่นบอกห้าบวกห้าเป็นสิบว่าซั่นเออครูท้องนอกบ่คือกันแน่เก้าบวกหนึ่งก็ได้สิบไปอีกโรงเรียนหนึ่งแปดบวกสองก็ได้สิบว้าย
ครับ
ค่ะ
เออจักสิเสื้อโรงเรียนใดเสื้อปู่โลด
ครับปูชุดสรุปนะครับเนาะ
เออก็เป็น อ่าแนวทางเขาเรียกว่าตัวเลขคูณซื่อๆดอกบวกลบคูณหาร
ครับ ครับปู อ่า
หนึ่งเดือนเก้า
ค่ะ
ครับ
หกห้าโลดมันจังรัดเอา
อ่า
หนึ่งเดือนเก้าหกห้าบนเนาะ
ครับ
เอาแขนแขนเลยบ่
เห็นแขนเลยปูชุดสรุปชุดฟันไปเลยครับ
บนนี้ว่าแม่นเลขดินี่
สรุป บ่มัน
สลากกินแบ่งรัฐบาล
<laughs> ครับปู
ค่ะ
วิ่งนะครับปู
อ่า
วิ่งเก้าโอ้ครับวิ่ง
เก้า
อ่า
เก้าตัวเดียว
สายหลุดสายวิ่งเนี่ย
ครับปู
บ่แม่นเลขดินี่สายหลุดสายวิ่งวิ่งออกกีฬา <laughs> วิ่งออกกำลังกาย
ครับ
<laughs> เอาแขนแขนเลยเนาะเพิ่นไปเพิ่นไปตัดเอาลวด
แขนแขนไปเลยปูครับผม
เพิ่นไปตัดเอา เนี่ย
โอ้ เม็ดเดียวด้วยนะปูเนาะ
เออ
ครับ ชุดบน เอาปู อ่า ตัดตัดในชุดเหนียวเนาะปูหกสองเก้าเนี่ย
ตัดเอา ผู้ใดมักก็ ไปเฮ็ดเอา
ครับ
เออเฮ็ดเอา บวกลบคูณหารแล้วได้จังซี่เด้
ครับ
เพราะว่า สองเจ็ดเจ็ดสองมันออกกำลังกายบ่ได้
<laughs>
<laughs> สองเจ็ดเจ็ดสองออกกำลังกายบ่ได้สองหกก็ไปน้ำกันอีกโอ้ย
ครับปู
ทั้งเก้าเจ็ดทั้งห้าสองไปเบิดเหลือชุดเดียวนี่
ชุดเดียว
อ่าพอไปได้แล้วก็ชุดเดียวนี่งาม
ครับ
งามครูสอนก็ดี มันนี่ก็ล่างเนาะ
ครับ
ล่าง
บนหางเดียวครับท่านผู้ชมครับ
อ่า
ปูวาสลับเอาเด้อครับหกประตูครับพี่น้อง ครับจะสองเก่าสองหกหกเก่าครับ
ล่างนี้ คันเลขเดินศูนย์ คันเลขเดินศูนย์นี่ก็ศูนย์เจ็ดคันเลขมาสามก็สามเจ็ด
ครับปู
เอาตัวใดดีนอ
ศูนย์เจ็ดปู
ศูนย์เจ็ดบ่เออเอา
แล้วแต่ปูครับ
มันมันออกน้ำกันเนี่ยล่ะศูนย์เจ็ด
ครับ
ศูนย์เจ็ด
โอ้
เลขคำนวณมัน
เอาปู
ตกตัวเดียวกัน
บ่มั่นใจตัวเดียวบ่ปูล่างเนี่ย
มันใจแต่ว่าก็ห่วยเฮาก็อันนั้นแน่ล่ะเนาะมันก็
ครับ ครับ
บวกลบคูณหารมัน้ก็มีขึ้นมีลงแน่
โอ ครับ กันไว้นะปูเนาะครับ
นะ
ครับ
ศูนย์เจ็ด
ล่างนะครับเนาะวิ่ง
แม่น
วิ่งศูนย์ครับศูนย์กับเจ็ด โอ้ นี่ครับ
มีตัวเน้นให้บ่ค่ะปู
มี อ่า การคำนวณการสูตรคูณการคิดรวมแล้วจะอยู่ที่ตัวนี้
โอ้
โอ
รวมแล้วอยู่ตัวนี้
ครั้บปู เอาปู
ตัวรองที่สอง
ล่างคือให้วิ่งสองตัวปู
กา บางที่มาตัวนี้แม่
ครับ
เลขสีเด่นเลขตามเลขคำนวณเลขคิดแล้วสีเด่นศูนย์สามเจ็ด
ครับ
ขันศูนย์สามเจ็ดมาตัวหนึ่งก็จะเป็นเก้าสาม
ครับ
อ่าขันมาตัวเดียวเด้
อืม ครับ
แต่ว่าขันมาน้ำกันก็จะเป็นศูนย์เจ็ดตัวเด่นอันนี้คือตัวร่องบวย
ครับ
รองบวยคือสาม้
โอ
ค่ะ
คือว่าที่แรกว่าสิให้ว่าสิให้สามกับเจ็ด
ครับ
ขันสามกับเจ็ดนี่บ่มาน้ำกัน
บ่มานำกัน
ขันศูนย์กับเจ็ดนี่มาน้ำกัน
ครับ
แต่ว่าขันศูนย์สามเจ็ดมาตัวหนึ่งก็เป็นเก้าสามทันที
โอ้เป็นเก้าสามทันที
อ่าเป็นเก้าสามทันที ข้างบนก็ดีสองเก้าข้างล่างก็ดีสามเก้าจังซั่นนะเอ
สามเก้า โ
อ
ค่ะ
อ้เอาแตะปูคือเน้นไปที่ศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่บ่เน้นกว่าป่ะครับ
อันนี้คือตรงตามสูตรเด่นที่สุดคือศูนย์กับเจ็ด
ครับ
อันนี้คือตัวรอง ตัวรองถ้าถ้าศูนย์สามเจ็ดนี่มาตัวเดียวก็จะเป็นเก้าสาม
ตัวรองนะปู ครับ
แต่ศูนย์สามเจ็ดมาด้วยกันก็ตัวเดียวที่จะออกได้คือศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
สลาก
โอ
อื้ ม
สลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ว่ารัฐบาลกินแล้วบ่แบ่งจักเที่ย
รัฐบาล <laughs>
<laughs> แม่นบ่
แม่นค่ะ
สังเกตบ่
อ่า
อ่าสลากกินแล้วแบ่งเรื่องงวดนี้
ครับปู
แต่ว่า
ชุดบน ฟันให้หางเดียว
ชุดเดียวแขนแขนรวด
แคนแคน
เอาไปตัดเอาเด้อพี่น้อง
อ่า
ผู้ใดมักสองตัวสามตัวก็เป็นธรรมดาเป็นธรรมเนียมเฮา
ครับ
เรียนเรียนเลขซื่อๆบ่แม่น เบอร์บ่แม่นหวยประเทศไทยไม่มีหวย มีแต่เลขสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ
อันแต่ว่าอันนี้คือบวกลบคูณหารมาแล้วได้ชุดเดียว
อ่า ชุดเดียวครับ
แต่ถ้าตัวนี้อันตัวนี้กันเอาตัวนี้โหลดเก้าหก
อืม เก้าหก
อืมค่ะ
เม็ดเดียว
โอ้ปู
เก้าหกเม็ดเดียว
ครับอืม
สองนี่คือตัวตรง ตัวตรง สองหกอันแล้วมันจะเหลืออยู่ตัวตรง
ครับ
อืม
อื
เก้าหก
ม
ถูกใจหลายปู
อ่านี่ก็สองเก้า
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าสองหกสองหกอันแล้ว นี่ เด่นสุดเด่นสุด
ครับ
ชุดเดียว
ชุดเดียว
เฮงเฮงรวยๆแมน
สองเก้ากับเก้าหกนะปูเนาะ ครับท่านผู้ชม
ชุดนี้คันศูนย์สามเจ็ดมานำกันคือศูนย์เจ็ดเม็ดเดียว
ครับ
คันศูนย์สามเจ็ดมาหนึ่งเม็ดเก้าสามเม็ดเดียว
ครับ
อืมค่ะ
ปูมาใส่สโลแกน
สโลแกนอยู่
<laughs>
อืม อืม นะ
ปู่ศรีวลี
อ่าปู่ศรีวลี
ครับผม
ก็สิว่ามั่นใจตัวนี้เตี้ย เมื่อคืนนั่งสมาธิ
ครับ
พระศรีวลี
ค่ะ
อ่านิมิตนั่งนั่งสมาธิพระศรีวลีเพิ่นมาหา
ครับ
ค่ะ
พระศรีวลีเพิ่นมาหา บ้านนี้กันไผเห็นพระศรีวลีอยากอยากเข้าใจว่าพระศรีวลีนี่เลขอีหยังเนาะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าทุกคนคิดว่าพระนี่พระนี่คือแปดคือเก้า อ่าแต่ว่าสำหรับพระศรีวลีเลยเราทุกคนฝันแล้วทุกคนนิมิตเนาะนั่งสมาธิอยู่พระศรีวลีมา
ครับ
ก็
ครับ
บ่ได้ถามบ่ได้คุยบ่ได้หยังดอกแต่ว่าเห็นอานุภาพของเพิ่นเราชื่นใจปิติ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากออกจากสมาธิแล้ว ก็เลยมาบวกลบคูณหารตัวเลข <coughs> ก็เลยว่าเป็นหยังจึงเป็นเลขตัวนี้ ง่ายๆพระศรีวลีนั้นอยู่ในครรภ์เจ็ดปี เจ็ดเดือนเจ็ดสัปดาห์เจ็ดวัน
ครับ
ระบาดนี้ผู้ยิ่งท้องมันก็กลม
ครับ
กลมก็คือศูนย์ กับเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
อ่า
อื
เจ็ดศูนย์เจ็ด
ม
เจ็ดเจ็ดศูนย์
โอ้ค่ะ
ครับ
อ่าก็คันบ่มักศูนย์กับเจ็ดเจ็ดก็ได้เพราะว่าคนอยู่ในขั้นเจ็ดปี เจ็ดเดือนเจ็ดสัปดาห์เจ็ดวัน
โอ้
โอ้ค่ะ
จะบ่เจ็ดเจ็ดบ่ปู
คันคันไปตีคันคันไปตีใส่ข้างบนกับผู้หญิงกับสี่เนาะผู้เป็นแม่
ค่ะ
ครับ
ลูกกับศูนย์มันบ่ยังยัง
ค่ะ
ครับ
ยังยังท้องอยู่บ่ทันออก
ค่ะ
พระศรีวลีกับเจ็ด สี่ศูนย์เจ็ดสามศูนย์เจ็ดเนี่ย
ค่ะปู
ครับ
เอออันนี้เว้าสู้กันฟังซื่อๆเว้าสู้กันฟังซื่อๆ
เออ <laughs> ค่ะโอ้
ครับ
คือว่าคันผู้ใดนิมิตเห็นพระศรีวลีหรือว่าไปเห็นพระศรีวลีอยู่ไสนี่นึกขึ้นไว้โลดเพิ่นอยู่ในครรภ์เจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดสัปดาห์เจ็ดวัน
ครับ
โอ้ค่ะ
แล้วก็ในครรภ์นี่ครรภ์นี้ก็คือผู้ยิ่งท้องนี่ที่กลมกลม
ครับปู
ค่ะปู
ก็คือศูนย์
ครับ
ชุดเดียวแขนแขน
โอ
ชุดเดียว
้
อ่าพระ
ค่ะ
ครับ
ศรีวลีมหาลาภนั่นน่ะเห็นว่าปู่ศรีวลีเห็นว่า
เอาครับ ครับกราบ
โอ
เอ้
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุครับปู
อรวยๆเด้อ
ครับผม
ปู
อืม
เอาครับท่านผู้ชมครับสรุปโค้งสุดท้ายครับผมกับปูฟันเห็นเลยครับบนหางเดียวนะครับเนาะกับบนวิ่งเก้าครับพี่น้อง หกสองเก้าครับปูวามาได้คือสองเก้าเก้าหกครับผมล่างวิ่งศูนย์เน้นที่ศูนย์ล่องเจ็ดครับศูนย์สามศูนย์เจ็ดเก้าสามครับถ้ารุดจากศูนย์เจ็ดศูนย์สามปูฟันไปเลยเก้าสามสามเก้าตัวเดียว ตรงๆมาปู
แขนแขนตรงๆเลยเม็ดเดียว
ตรงๆครับท่านผู้ชมครับ ปู่ศรีวลีนะครับท่านผู้ชมครับ หรือครับอาจารย์ต้นเศรษฐีครับพี่น้องครับเอาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขสุขคนครับผมเงินไหลน่องท่องไหลเข่าคือเก่าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ